ขณะนี้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาถึงนาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ทราบว่า ดำนาต้องการรางวัลที่หนึ่งไหมครับ ต้องการอยู่เนาะ ซื้อไว้แล้วน้ำ โอ้ยกระสันใบนี่บ่มีแล้วสัน ตอนนี้กำลัง สามเขานะครับสามรอบที่สามครับรอบนี้ เป็นดำนาครั้งที่สามนะครับเป็นแบบดำ เป็นดำแบบดำนา สามรอบแรกนั้นเป็น แบบว่าน น้ำท่วมมาแบบใหม่ครับเป็นการทำนาครั้งที่สามในปีนี้นะครับ โอ้ยเห็นมันได้ในเด้อ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันรวยของหลายๆคน วันที่16กรกฎาคม2568นะครับ เป็นวันดีที่ ได้พี่น้องนะครับมาร่วมในการ สามเขานะครับ คือการเป็นการซ่อมเนื่องจากรอบที่แล้ว2รอบนะครับคือรอบแรกนี่ จะเป็นการหว่านทั้งหมด นะครับก็ขึ้นอยู่ประมาณ2ไร่นะครับ รอบที่2มาซ่อมโดยการหว่านอีกเหมือนเดิม น้ำก็ท่วมอีกก็เสียหายครั้งที่2ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับใช้วิธีในการตกกล้าแล้วก็มาดำนา นะครับวันนี้เราจะเป็นการมา ซ่อมหรือว่ามาสามนะครับ ครับ ในนาที่พิกัดอยู่ที่บ้านหนองไผ่หนองตะพรมครับ ตำบลหินอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะมีการ ปักดำนะครับโดยการดำเดี๋ยวจะพาท่านไปชมว่าวิธีการ ปักดำเขาทำยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้ครับ เขาว่าบอกหอยหลายเด้อ <laughs> ตอนนี้ตั้งแต่เช้านะครับก็ได้ ปักดำในส่วนที่ จำเป็นต้อง ซ่อมนะครับ พื้นที่ประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่ โดยใช้ผู้ มาร่วมในการปักดำประมาณ12คนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สารกำจัดศัตรู เพาะสัตว์น้ำหอย
แสงแรงกล้าเบื้องบน เอื้ออาทรทุกแห่งทุก
หอย
หน ความคิด ความฝัน มุ่งกันทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดัง ตะวัน รักโลภโกรธหลง มั่นคง ในใจ ปิดบังดวงตามืดมัวเมา แก่งแย่งแข่งขัน หำหัน เชื่อเชือน ไม่มีเพื่อนมีมิตรจริงใจ ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น
ก็จะเป็นแบบ
อยากจะ
สามนะครับเกินว่าสามหรือว่าซ่อม
นี่จอมที่นี่
ซ่อม ที่มัน
หลาย เออไปเดี๋ยวข่อยสิเดี๋ยวข่อยซื้อไปดอก
เอาเงยหน้าขึ้นเบิ่ง
แล้วสิมาบนซ่อมบ่ได้นี่
เออก็ยังว่ามาซ่อมเขาเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอ๊ะ
จะได้จะบ่ได้หัวดำหน้าจะมาผู้ซ่อมเขา
แน่ก็ยังว่ามาซ่อมเขา
โอ้ยเอาสองเทียสามเทียก็บ่ได้เนาะ สองเทียสามเทียก็บ่ได้ ซ่อมอยู่นี่แหละ เบิ่งก็ไปไม่อยู่ที่ของผู้อื่นบ่ที่ของเจ้าของดอก
กำลังดำนาดำแบบซ่อมนะครับ กสิว่าสามมันก็ โมแมนโพดมันบ่แม่นอยู่ข้างๆ <laughs> ว่างไม่หมด ตอนนี้ก็กำลัง ดำนา เป็นการซ่อมข้าวหรือว่าสามข้าวนะครับ ภาษาอีสานว่า สาม ภาษาไทยว่าซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ได้เกือบ1 ไร่แล้วนะครับเช้านี้ ข้างหลังผมก็คือที่นาที่ต้องซ่อมนะครับ แล้วก็ที่เห็นก็คือ กล้านะครับกล้าที่ถอนมาแล้ว มัดเป็นมัดแล้วก็มัดเป็นจุก นะครับ จุกหนึ่งในมีอยู่4 มัดนะครับ ก็เป็นการ ดำนานะครับ ตอนนี้พักเที่ยงนะครับ น่าจะโชคดีครับวันนี้มีลาบอยู่นะครับ <laughs> บ่ายๆวันนี้น่าจะโชคดีเพราะว่ามีลาบ น่าจะอร่อยอยู่นะครับ <laughs> น่าจะอร่อยอยู่
ว่าผู้เพิ่นเที่ยวหมากมันบ่กล้าใส่หลายนะใส่เอาโลดเขาบ่ทอด หลังตื้อบ้าง
หวานก็หวานมีน้ำตาลใต้บ่น้ำตาลเหลว
ข้าวข้าว
โอ้ว่าปลูกบักพริกเองบ่คือใส่บักพริกหลาย
บ่เผ็ด
ผู้เขาตำส้มเขาใส่พริกกับเกลือเทศใส่แก้งจริงคือ เดี๋ยวเขาได้กำไรบ่
แน่ประเดี๋ยวออกมา
เอาหมอลาบมาวิ่งมันบอกว่าเอาเบิ่งในกระเป๋า
เอาหมอลาบไปเห็นยืนเลยนะ เอาไปที่คุณ
หมอหน่อยหรือหมอใหญ่
หมอน้อยหมอน้อย
คนนั้น ยกของ
เลยบ่
น้องมาเลย
ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ ฝนปรอยๆมาครับฝนปรอยๆมา น่าจะพอดีพอดี ร้อนอบอ้าวตะกี้นี่นะครับจะได้ผ่านพ้นไป จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้วครับ
แล้วเวลา
ฝนก็จะตกมา น่าจะเสร็จพอดีครับน่าจะเสร็จพอดี จะเสร็จแล้วครับ โอ้ ญาติกันเบิ่งบาทนี่ยามสิแล้ว เอาสิแล้วนะผู้ใดเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตอนนี้จะเสร็จแล้วครับ เอา เอาให้หมดมือเด้อ ให้หมดมือผู้ใดกล้าในมือให้หมดมือ ฝนก็มาพอดีโอ้ยบางทีเขามาหอดด้วยว่ะ เสร็จแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้ว เอา ยำเขายำเขาเหมือนมือเหมือนมือ
เสียบไปหมดไปข้างๆอันนี้เสียบ ใส่หลายๆบอกเขารอบรอบแซ่บเขาใส่ข้อข้ามนะคะ อันนั้นจงไว้หยังน่ะ
หลุมที่หนึ่งหลุมวังสูบน้ำ บ่หลุมสูบน้ำ
ขอเด้อเด้อบ่ได้
นี่ยังบอกว่าบ่ให้เหลือ อะไรสิบ่ให้เหลือติดไม้ติดมือยังว่าให้มันเหมิดเหมือนมือ เขาจะสิว่าซ้ำหน้าบ่แม่นซ้ำเด้นั่น ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่าน มันขุดหม่องขุดนั่น ให้เหมือนมือเหมือนมือ เขาจังว่าซ้ำนา กะถือเมือมันบ่แล้วเด้
จับแล้ว จับขาแล้ว
เออ ปุ่มใหญ่ๆ ใส่ก็ได้ตั๊ว เอ้ย มันบ่ขี้ดินยังว่าขุด เออ
มา
แล้วครับ ฝนใหญ่มาแล้ว ฝนใหญ่มาแล้ว ขาวพูนมาเลยนะ ฝนแล้ว โอ้ย ไล่พอดี ตอนนี้ดำนาเสร็จ ฝนตกครับ ฝนตก ขอบคุณทุกท่าน โอ้ย บ่ายอยากถืกลอตเตอรี่เด้ สิเลี้ยงงานใหญ่เบิ่ง ซ้ำนา <laughs> เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เอ้ย พอดำเสร็จฝนก็ลงทันทีครับ ตอนดำก็ฝนแรกลงก็ฝนตก ดำเสร็จก็ฝนตกอีก พอดำเสร็จฝนก็ตกลงพอดีครับ
ก็น่าจะที่จะเป็นตัว